นะนี่พวกคุณโห มีแต่ความอคติบังตา
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ความริษยาเนี่ยขังใจ
อืม
เนี่ยพวกนี้มันจะอยู่เงี้ยอคติบังตา ความริษยาเนี่ยขังใจพวกคุณไว้ มันถึงออกมาอย่างนี้ไม่เป็นผู้เป็นคนซ้ายหันขวาหันยังไงไม่รู้ผมบอกเอ๊ะอย่างนี้มันคุยกันไม่ได้
ค่ะ
ถูกไหมพี่น้องครับหลายคนตั้งคำถามถามผมมาอยากให้ผมมาพูดทุกวันและตอนนี้ผมไม่รู้ว่าใครฟังผมอยู่เปล่าเหมือนกัน
ส่ง SMS กันมาหน่อยค่ะ
นะผมไม่แน่ใจว่าคนฟังท่านหลายคนบอกให้ผมมาพูดทุกวันทุกวันเอาเป็นว่าตอนนี้มีคนฟังผมมานะทีนี้ผมก็จะคุยให้ฟังต่อก็ตรงที่ว่า ด้วยความเคารพจริงๆผมกับคุณอมราอมอะไรกันอยู่เนี่ยผมก็ไม่ได้มีอะไรกับอติเลยนะก็ถือเป็นผู้คนแก่ที่ใกล้จะตายอ่ะคนหนึ่งอ่ะระหว่างคุณอมรา
ค่ะ
หรือผมหรือน้องหญิงเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมกับน้องหญิงเนี่ย ด้วยความเคารพน้องหญิงครับ เราแค่หายใจปกติเนี่ยเราก็ตายทีหลังคุณอมราอยู่แล้ว ปลายชีวิตของคุณอมเนี่ยไอ้อมราอะไรเนี่ยนะคุณเอาปากคุณไปอมอะไรอยู่วะถามจริงๆตอนที่คุณพูดออกมาในสิ่งที่
งงอยู่งงอยู่
ง
งงงงอยู่
งก็ไม่ได้ เงินเดือนเป็นแสนน่ะน้องหญิงแสนกว่าบาทน่ะ
งงไหมล่ะ
เงินหักแล้วก็มาเหลือ120,000 เบี้ยประชุมยังไม่นับนะ
ค่ะ อืม
มันไม่มาประชุมกันครั้งแค่500 400ไม่ใช่นะน้องหญิงนะเป็นประธานประชุมก็มีเป็นหลักเป็นหมื่นนะงั้นนะไอ้พวกนี้ก็ขยันประชุมนะเพื่ออะไรเพื่อเบิกเบี้ยประชุม
อืม เอาเบี้ย
แล้วก็ไม่มีแมวอะไรสักเรื่องหนึ่งนะ
3 ปี 3 เดือนนะคะพี่หมูกว่าจะออกผลสอบออกมา
โอ้โห คุณจำไม่ได้เลยครั้งหนึ่งนะที่มีคุณอนันต์ปันยารชุนเบิกงบหลวงไปเป็นพันล้านนะทำงานเกี่ยวกับเรื่องปรองดองเนี่ยมาทีนึงแล้ว
ค่ะค่ะ
ได้มา15หน้าไอ้นี่มากหน่อยได้มาหลายหน้าเลย
80 90 หน้า 80 กว่าค่ะ
เอาก็ได้ 90 หน้านะไอ้90หน้าเนี่ยนะโกหกคือ80หน้า <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันคือมันไม่เข้าท่า
รายละเอียดไม่มีอะไรเลยค่ะพี่
และเป็นศาสตราจารย์นะนักหญิงเป็นศาสตราจารย์นะอีบ้าเนี่ย
ค่ะ อ๋อเหรอฮะ
มันเพี้ยนในขนาดที่มีผัวเด็กอ่ะขนาดนั้นเลยมันเพราะนั้นอย่าไปคิดอะไรที่มันนั่นไงเพราะอคติมันบังตา
ค่ะ อืม
ความอคติบังตานะความริษยามันขังหัวใจเขาไว้
อืม
มันถึงออกไปอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวก็ต้องยืนนะพี่คือบางทีผมเห็นแล้วสมเพช มานั่งประชุมกันนะใช้ประชุมนอกสถานที่สัญจรเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่น เยอัมอีบ้าเปลี่ยนบรรยากาศที่ไม่ใช่เราต้องการพาผัวเด็ก
เปลี่ยนบรรยากาศ ค่ะ
ไป ทำอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่ว่าถึงนะคือเปลี่ยนสถานที่และบรรยากาศ นะบางทีก็ไปนู่นพัทยาโรงแรมชั้นหนึ่งนะไม่ใช่โฆษณาให้โรงแรมดุสิตอะไรต่างๆเนี่ยนะโรงแรมชั้นหนึ่งอ่ะคือระดับแกเนี่ยจะต้องห้องพักห้องสูตรอย่างดีนะโดดเดี่ยวไม่มีใครเห็นใช่ไหมเด็กหนุ่มมันจะเดินเข้าออกก็สบายใจหน่อยนะก็เดินคืนนึงก็หลายหมื่นนะ ท่านรู้ครับคืนนึงหลายหมื่นนั่นน่ะไอ้พี่น้องเราเนี่ยนะที่ผมพูดไปพวกข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยทำงานกันเป็นปีนะอีบ้านี่มันนอนโรงแรมคืนเดียวนะ 4-5 หมื่นนะ นั่นโอ้โหใส่รองเท้าปีกระแดงนักหญิงโอ้โห
อืม
ก็คนเขารู้กันหมดไงทีนี้มาพูดถึงผมก็เลยไม่ได้ถือสาหาความอีบ้าเนี่ยสัญจรอยู่เนี่ยสัญจรมา3
ค่ะ
ปี
ค่ะ
เงินเท่าไหร่ล่ะเนี่ยงบประมาณนะเงินประชาชนในนาทีของโอ้โห
อืม
ตายแล้วนายกปูไปต่างประเทศ
ค่ะ
เห็นไหม
วิจารณ์กันเป็นขบวน
วิจารณ์กันกระบวนการเต้นอีบ้านี่ก็เหมือนกัน
ตั้งแต่เสื้อผ้าทรงผมลิปสติก
คนตาย90ศพมันให้ความสำคัญมา3 ปีกว่าได้มา92 หน้า
ค่ะ
นี่ไอ้เอกยุทธ์อัญชันบุตรไอ้บ้านี่โกงประชาชนมาทั้งเมืองทั้งประเทศหนีไปต่างประเทศเป็น 10-20 ปีพอมันตายปุ๊บ3 วันโอ้โหรายงานแล้วมันเกี่ยวบ้าอะไรกับมึงชีวิตมึงบัดซบได้ขนาดนี้อมรา
ไม่แล้วประชาชน90กว่าศพเขาไม่มีคุณค่าพอที่กรรมการสิทธิ์จะมองเห็นเหรอคะ
คิดดู ไม่มีคุณค่า กับ ไอ้เอกยุทธ์เนี่ยผมถามคำเดียวนะเอาละแกก็ตายไปแล้วไม่อยากจะลื้อฟื้นฝอยหาตะเข็บอะไรต่างๆเนี่ยคนนี่มันโกงแชร์โกงบ้านโกงเมืองโกงเงินประชาชนไปเนี่ย3
โกงแชร์
วันโอ้โหรายงานออกมาตายผิดท่าโอ้โหนี่แสดงมันมีก่อนตายมันมีท่าพิเศษด้วยเหรอ
คือน่าจะเป็นการตายจากการ ถูกทำให้หยุดหายใจด้วยวิธีการพิเศษที่จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ก็เป็น คือตายมันก็หยุดหายใจนั่นแหละ แต่ว่ามันบอกตายด้วยท่าพิเศษผมบอกไอ้บ้าและคนที่มันโดนยิงโดย snipe ปืนติดกล้องอ่ะปืนติดกล้องอ่ะ
ติดลำกล้อง sniper
ก็คือเอาจะ sniper ไม่เปอร์ก็ช่างคือไอ้พลซุ่มยิงมึงไม่เห็นใช่ไหมคำว่า sniper เนี่ย sniper snipe เนี่ยนะ
สุเทพ
ก็คือ เอาปืนติดลำกล้องแล้วก็มีพลซุ่มยิงก็เรียก sniper เอาละ
เป็นกองกำลังที่เป็น
นั่นแหละมันบอกไม่มี
หน่วยปฏิบัติการไม่ใช่กองกำลัง
ไอ้คำว่า sniper มันไม่มีปืนคำว่า sniper หรอน้องหญิงเข้าใจไหม
ค่ะ
เอามันจะใช้ปืนความเร็วสูงไม่สูงก็สุดแท้แต่จะปืนเล็กสั้นยาวประจำตัวคือปรยเนี่ยก็เรียกปรยนะปืนเล็กสั้นปืนเล็กยาวประจำกายต่างๆผมก็รอดอผมก็พอรู้บ้างไปปีสาม
ค่ะ นึกว่าพี่หมูได้เป็นทหารติดทหารเกณฑ์
ก็คือว่าถ้าติดลำกล้องปุ๊บเนี่ยพลซุ่มยิงเนี่ยเขาเรียก sniper
ค่ะ
จะยิงยังไงก็แล้วแต่ถ้าอย่างนี้ก็เรียก sniper ยิง
หน่วยปฏิบัติการ
เหมือนกันแหละ ก็ นั่นแหละคือดักยิงหัวเพื่อนอ่ะเหมือนไอ้ต้อยสนธยาหนูแก้วไง
ชื่นฤทัยในธรรมค่ะ
ไอ้บ้าเนี่ยมันก็ลอบยิงหัวเพื่อนมาแล้วที่หัวไซที่นครเหมือนกันเลยพวกนี้มันชั่วเหมือนกันหมดนั่นเอง ดูมันนี่แล้วให้ทำยังไงวะ
เห็นผลสอบกรรมการสิทธิ์ออกมาแล้วพี่หมูมองว่าควรที่จะมีหน่วยงานนี้อยู่ในบ้านเราไหมคะ
ผมไม่ได้ยินดียินร้ายอะไรเท่าไหร่นะมันจะออกมาทัก100 หน้า1,000 หน้า เมื่อคิดดู99เอาให้100 หน้านะที่มันออกมามันคุ้มกับค่าเงินเดือนเลยนะนี่แค่ตายเลยวะคือผมเนี่ยไม่รู้นะอย่าไปไล่ก็เลยอย่าให้เขาลาออกเลยควรอย่ายุบเลย ยุบมันนะ
ยุบกรรมการสิทธิ์ไปซะ
ไม่ใช่ยุบไอ้คำว่ากรรมการติดไม่ควรจะมีนะเราไปใช้กรรมการติดของมาเลเซียก็ได้ใช่ไหมของอินโดนีเซียพม่า เขมรลาวที่เขารอบ Human Rights Watch ของส่วนกลางของอาเซียนก็ได้
Human Rights Watch ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องใช้พวกนี้เสียเงินเดือนไปเอาเป็นว่าเวลามีเกิดเหตุวิกฤตทีเนี่ยสมมตินะน้องหญิงนะก็เอางบประมาณที่เป็นงบกลางเนี่ยรัฐบาลเนี่ยนะก็จ้างเข้ามา ตรวจสอบใช่ไหมไอ้คนที่มาทำงานให้ประชาชนหน่อยขึ้นเนี่ยนะของเสื้อสีแดงอ่ะอาจารย์จรัญใช่ไหมคุณจรัญ
อาจารย์จรัญ ดิถาพิชัยเป็นอดีตกรรมการสิทธิ์ขึ้นเวทีนปก.
ขึ้นแป๊บเดียวมันไล่ออกกันเลยอีบ้าที่พวกครูบาอาจารย์พวกหมอพวกอะไรอย่าพูดนะเมียพวก
วุฒิ หมอนิรันดร์ขึ้นเวทีกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ
ไอ้บ้านี่มันยังไม่เป็นไร ใช่ไหมมันชั่วได้กันได้ขนาดนั้นแล้วมึงคิดอะไรกันอยู่วะมันเวียนวนกันอยู่นั่นกันในอ่างอ่ะนึกออกไหมแล้วอ่างนี้มันไม่ใช่อ่างล้างหน้าล้างจานอ่างอาบอบนวดอ่ะพวกเนี้ยโรงแรมคือมันทั่วได้กันหมดพวกอะไรให้ดีทำยังไงวะนั่นตาย จริงนะ
ใช้พลังงานไปเยอะนะคะพูดถึงกรรมการสิทธิ์
มันรำคาญอ่ะมันโหยมันชีวิตพวกคุณทำไมมันสถุนต่ำต้อยกันอย่างนี้วะเนี่ยไหนคุณว่าคุณมีชาติตระกูลเนี่ยที่จริงคุณก็คือชาติสถุนเนี่ย มันไม่ได้นั่นจริง
คุณอมรายอมรับนะคะพี่หมูว่าไม่รู้จริงๆว่ารัฐบาลประกาศใช้พรก.ฉุกเฉินร้ายแรงไปถึงธันวา
ก็ผมบอกกับมัวแต่มัวไปปกผัวเด็กอยู่อ่ะมันจะไปรู้เรื่องได้ยังไงน้องหญิงมัน
ถ้าไม่รู้เรื่องก็ไม่ควรที่จะสรุปรายงานออกมาแบบนี้นะคะ
ก็บอกก็ได้ผัวมันเป็นเด็กช่างกลนะเอาอย่างนี้กันไม่รู้จะเอายังไงกันแล้วอ่ะใช่ไหมโอ้โหเด็กช่างกลในแบบตกรอบอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน ไม่รู้จะทำยังไงผัวช่างกลในแบบตกรอบอ่ะ แล้วคุณจะเอากับอะไรคำมันพี่น้องประชาชนครับผมในบางทีนะเห็นปุ๊บเนี่ยนะคือเป็นสมเพศเวทนาไปนั่นจุกจิกจุกจิกเดินจูงมือกันกินกาแฟกันก็เรียกคาปูชิโน่
หลานหรือเปล่าคะ
ไม่หลานไม่มีหลานที่ไหนเลยบ้าน
พี่หมูอาจจะเข้าใจผิด่
ไม ก็เห็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแต่บางทีคือไม่อยากจะพูดเรื่องอย่างนี้กับเขาอะนะฮะแต่ว่าคือแกเลอะ
ค่ะ
ทะลึ่งเลอะเทอะมันไม่เข้าท่าคือคนมันว่าครูบาอาจารย์เป็นถึงศาสตราจารย์มันควรจะมีจริยธรรมมันต้องมีก็เลยพวกแพทย์ก็จะมี ก็อะไร
จรรยาบรรณ
จรรยาบรรณแพทย์ใช่ไหมพวกครูบาอาจารย์อีบ้านี่โอ้ยบ้า
ค่ะ
คือไม่รู้จะบอกมันยังไงอีกแล้วนึกออกไหมใช่ไหมถ้าใช้คำพูดใช่ไหมมันก็ยิ่งกว่าตัวเงินตัวทองอ่ะใช่ไหมถ้าพูดกันไปก็คือว่าสมสู่ไม่เลือกเพศไอ้คนเหล่านี้ไม่เลือกวัยไม่เลือกสังขาร คือสุดท้ายเนี่ยเหมือนพระพุทธในสมัยพุทธกาลคนเหล่านี้พอตายมาแล้วก็เรียกว่าเป็นเปรตชื่อว่าอันธเปรต น้องหญิงที่นี่ก็เป็นในบัญญัติไว้ในพุทธศาสนาในไตรปิฎกนะ
ค่ะ
ว่าใครความชั่วอย่างนี้ เข็นฆ่าไม่ความเป็นธรรมกับโดยเฉพาะพวกผู้พิพากษานะที่ไม่ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนหรือคู่ความผู้กรณีเป็นผู้ทุกข์ยากเลยสุดท้ายตายแล้วก็ตกไปเป็นอันนั้นเขาเรียกอันทะเปรตคือเปรตชนิดหนึ่งอะอะไรไหมเอาแต่อย่าไปพูด
ประชาชน อ๋อแต่ไม่ได้หมายถึงอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมคะ
ก็ เปรตตัวมันจะสูงโย่งนะก็อวัยวะ
สูงใหญ่
พวกนี้มันจะใหญ่มากไปไหนก็จะเจ็บปวดทุรนทุรายนั่งก็นั่งไม่ได้เพราะจะต้องนั่งทับอัณฑะตัวเองนี่เป็นเรื่องของพุทธกาลนะน้องในไตรปิฎกนะคือถ้าไปค้นคว้าเจอผมก็เลยต้องปลงวะ จริงๆนี่
ฝากอะไรถึงกรรมการสิทธิ์ไหมคะพี่หมู
ไม่ต้องฝากแมวอะไรมึงไปดูแลผัวมึงนี่กับผัวมึงพังงาบพังงาบพังงาบอีแกกันมาอีบ้าเอ้ยจริงๆให้แต่ผมไม่สงสารผัวแกนะไม่อยากจะมาพูดเรื่องนี้เลยมันคนเขารู้เจ็บปวดกันเปล่าๆคือแกเตลิด
ค่ะ
ไล่ คือไม่มีความรับรู้รับเห็นฝันข้างได้กับไอ้หนุ่มไอ้เด็กช่างกลละก็เท่านั้นอ่ะ
ค่ะ
คือผมว่าเอ๊ะอย่างนี้ไม่เข้าท่า เรื่องอะไร
แต่สังคมก็ค่อนข้างที่จะลงโทษชัดเจนเหมือนกันนะคะกับผลสอบของกรรมการ
คืออย่าไปมัวไงไปคิดอะไรคือมันเดิน ในซอกหลืบของสังคมไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคือหลบหน้าหลบตามากินก๋วยเตี๋ยวอย่างน้องหญิงกับพี่เบนเรื่องกินข้างถนนไม่ได้แล้วใช่ไหมคนเหล่านี้เผลอๆพวกนั้นคนเสื้อแดงร้านคนเสื้อแดงนะไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวสักร้านสมมติว่าไปเจอคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงอาจจะไม่แสดงปฏิกิริยาใช่ไหมแต่ตอนยกก๋วยเตี๋ยวชามมาให้มันถมน้ำลายเสลดใส่ใต้ชามไปแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้น้องหญิง มันรับกรรมโดยอะไรก็ไม่รู้คือเจ็บปวดไหมเจ็บฮะ เจ็บจริงๆอะไรก็ทักษิณอะไรก็ทักผมก็ได้ยินคำพูดมาคำหนึ่ง เขาบอกว่าบ้านนี้เมืองนี้นะทุกอย่างมันจะจบถ้าทักษิณชินวัตรตาย โอ้
ก้าว
อะไรวะ
ไม่ข้ามอีกแล้ว
กล้าไม่ข้ามอีกแล้ว
ค่ะ
เฮ้ย แล้วผมก็ถ้าจะถามต่อถามนิดเดียวผมว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ทักษิณต้องตายหรอกถ้าพลเอกเปรมติณสูลานนท์ตายนั่นแหละบ้านเมืองสงบ มันต้องเป็นอย่างนั้นน้องหญิง
ค่ะ
ไอ้บ้าแล้วก็ทักษิณตายก่อนแล้วก็จะจบเรียบร้อยเฮ้ย มึงมันอะไรก็กลัวผีทักษิณเหมือนกันเนี่ยผมบอกเอ๊ะแล้วถ้าทักษิณตายก็เป็นผีแล้วพวกมึงไม่หัวโขนกันหมดเหรอ
จริงๆหาแค่คนมารับบาปเท่านั้นเอง
ขั้นแค่นั้นแหละอะไรก็ทักษิณโอ้โหมันยังไม่เห็นปืนมันไม่เห็น ผมเนี่ยไอ้คุณอมรามันยังไงวะเนี่ย จริงๆเมื่อก่อนผมเคยเรียกอาจารย์นะ
ค่ะตอนนี้เหรอคะ
ผมก็ไม่เคยอยู่ที่บ้าน คือมันไม่เข้าเรื่องอ่ะน้องหญิง ผมถึงพยายามเปรียบไปให้ฟังในที่เขาเขียนมา นครโสเภณีเนี่ยนะซึ่งมันก็มีอยู่ในสมัยพุทธกาลอะไรต่างๆนะเนี่ยซึ่งเขาก็พยายามที่จะมาทำบุญกับพระพุทธเจ้านะเป็นหญิงงามเมืองเนี่ยสุดท้ายผมว่าพวกนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีคุณสมบัติควรคู่แม้กระทั่งจะเป็นโสเภณีน้องหญิง ไม่มีควรคู่ที่เป็นเกชา
ค่ะ
เพราะคนเหล่านี้ต้องมีศีลธรรมนะน้องหญิงจะต้องมีความรู้ความเฉลียวฉลาดอ่อนน้อมมีจิตใจอบอ้อมอารีนะมะแน่นอนเธออาจจะ
ค่ะ
เปลืองตัว ให้กับคนที่สามารถซื้อด้วยเงินด้วยจำนวนมากได้เธอจะเป็นคู่หลับนอนได้แต่พวกนี้ไม่มันสำสอนมันแลกผัวแลกเมียกันอยู่ตรงนี้ ซึ่งอย่างนี้ไม่ได้น้องหญิงแล้วก็มันทำอะไรพานพาโลพอคุณไปหลงไหลในการเสพกามอะไร
ค่ะ
เกี่ยวเรื่องการมาสูตรอะไรพอคุณไปหลงมุมอย่างนี้มันก็บอกดิฉันยังงงๆอยู่เลยไม่เห็นมันก็ตอบแบบคน คนอะไรเหลือ
งงงอยู่
อย่างนี้ไม่ได้น้องหญิงครับ
โอ้โหหน้าที่คือถ้าสมมุติว่า
หน้าที่ทรงเกียรตินะ
มองดูถ้าบอกว่ายังงงอยู่นั่นหมายความว่าคุณไม่พร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นกรรมการสิทธิ์ก็ควรที่จะยุตินะคะ
ก็นั่นน่ะนี่ก็คิดดูวันดีคดียกขึ้นมาคดีเอกยุทธ์อย่างเงี้ยซึ่งมันเกี่ยวข้องอะไรกับ ไอ้กรรมการสิทธิ์ของมึงวะเนี่ย
ยิ่งเป็นการซ้ำเติมสังคม
ซ้ำเติมตัวเองไง
ค่ะ
แล้วสังคมมันก็เครียดใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้คุณรู้ว่านี่มันเป็นการเชิญแขกโดยปริยายมันปลุกผมว่าดีละอย่างนี้ทำให้คนเสื้อแดงฮึกเหิมทำให้คนเสื้อแดงคึกคักทำให้คนเสื้อแดงจะต้องออกมาอย่างงู้นนะไหมใช่ไหมทุกครั้งเนี่ยผมก็บอกโอ้ยรอให้หายฝนหน่อย
อืม อืม ค่ะ
รอให้หายฝน
เอ้หวนตาก่อน
ให้ฝนซาหน่อยเห็นจตุพรลืมลืมลืมอยู่ว่าวันเกิดจตุพรก็จะไม่จัดที่นี่แหละเขาก็ไม่นั่นละ
อ๋อ ไปที่ไหนคะ
เห็นว่าจะไปบนนั้นต้องมันซาไปนั่ง <laughs> ให้มันเห็นหน่อยอะไรประมาณนี้นะ คือใจเย็นครับท่านนายกให้มันเดินไปอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แต่ทุกย่างก้าวจะต้องระแวดระวัง
อืม
ทุกย่างก้าวจะต้องระแวดระวัง
ค่ะ
ผมไม่ค่อยมั่นใจ ด้วยความเคารพจริงผมไม่มั่นใจในสถานภาพเสถียรภาพของรัฐบาลเท่าที่ควร เพราะว่าผมก็ยังซึมลึกอะไรบางอย่างลึกๆเล็กๆด้วยว่า มันจะมีกระบวนการที่จะมาหลอกตุ๋น
อืม
คนที่ชื่อทักษิณชินวัตรอีกครั้งหนึ่งและทักษิณก็จะผ่านมาทางรัฐบาลไทย
อืม ค่ะ
นะฮะการที่จะนิยมชมชอบท่านที่เราฟังให้ดีนะนายกปูเป็น